เปิดตัวกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ ROG Phone เจ็ด Series ที่เป็นมือถือเกมมิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง ROG ที่จัดเต็มพร้อมกับในเรื่องของหน้าจอสุดโหด ชิปเซ็ต Snap แปด Gen สอง แบตสูงสุด หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ และมีระบบในเรื่องของ Bypass Charge ด้วยนั่นเองครับ พร้อมกับระบบเสียง Direct Sound Front Facing Speaker ส่วนจะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันให้ด้วย แล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวหน้าตาดีไซน์กันก่อนเลยนะครับผม โดยดีไซน์ในครั้งนี้นะครับจะทำออกแบบเป็น สอง ดีไซน์ใน หนึ่ง ฝาหลังตัวเดียวกันครับ โดยจะมีการแบ่งครึ่งครับผม เป็นครึ่งหนึ่งจะมีลวดลายแล้วก็เป็นฝาหลังแบบเงานะครับ กับอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นแบบทึบและสีด้านนั่นเองฮะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ ROG แปะอยู่ตรงฝาหลังในส่วนของที่เป็นสีด้านนั่นเองครับผม แล้วก็มีระบบระบายความร้อนที่เป็นแบบฝาเปิดปิดเหมือนกับตัว ROG หก ดี Ultimate นั่นด้วยครับผม ส่วนดีไซน์อื่นนอกจากนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องอะไรพวกนี้ก็ดีไซน์เดิมๆเหมือนกับตัว gen ก่อนๆหน้าทั้งหมดเลยนะครับ มีจอเสริมด้วยที่เป็นจอ แอล อี ดี เล็กๆนะครับไว้สำหรับแสดงผลสถานะต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนหรือแบตเตอรี่การชาร์จแบตอะไรพวกนี้นะครับ ในเรื่องของสเปคหน้าจอนะฮะ หน้าจอเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น Super AMOLED ครับ ขนาดจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีอัตรา refresh rate จอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ และค่า Touch Sampling Rate อีก เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ด้วยกัน พร้อมกับค่าความสว่างสีจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย nits ด้วยกันครับ แล้วก็รองรับในส่วนเรื่องของค่าความลึกสีที่ สิบ บิต แล้วก็ค่าสี Delta E ที่น้อยกว่า หนึ่ง ด้วย ตัวหน้าจอยังครอบทับมาด้วยกระจกที่เป็น Gorilla Glass Victus ด้วยครับผม ในส่วนของตัว Ultimate นะครับผมที่เป็นตัวท็อปสุดเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะมีหน้าจอที่เป็นแบบ OLED มาให้ด้วยขนาด สอง นิ้วนะครับไว้แสดงผลการแจ้งเตือนหรือว่าการชาร์จแบตอะไรต่างๆ พวกนี้ครับผม ในส่วนเรื่องของชิปเซตที่ให้มาภายในนะครับก็จะมาพร้อมกับชิป Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง นั่นเองครับมีค่า Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสอง GHz พ่วงมาด้วย GPU ที่เป็น Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่เป็น Android 13 ครับผม ในส่วนเรื่องของระบบระบายความร้อนภายในนะครับจะมาพร้อมกับเจ้าตัว Game Cool เวอร์ชันเจ็ด นั่นเองครับที่มีการพัฒนาระบบระบายความร้อนให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เย็นขึ้นกว่าเดิมครับ โดยจะประกอบไปด้วย Reshape Graphite Sheet ขนาดอยู่ที่ หมื่นหกพัน ตารางมิลลิเมตร และ Rapid Cycle Vapor Chamber ทำงานพร้อมกับเจ้าตัว Aero Active Cooler เจ็ด ที่เป็นพัดลมระบายความร้อนแบบติดตั้งแยกออกมาต่างหากครับ โดยตัว Aero Active Cooler เจ็ด เนี่ยจะมี Built-in Subwoofer ให้ภายในด้วยเป็นระบบเสียงแบบ สองจุดหนึ่ง Channel นั่นเองครับสำหรับเจ้าตัว Ultimate นะครับจะมีในส่วนเรื่องของ Aero Active Portal มาให้ด้วย ซึ่งเป็นในส่วนของระบบระบายความร้อนที่เป็นฝาแบบเปิดปิดได้นะครับสำหรับการระบายความร้อนแบบเต็มพิกัดเลยนั่นเองฮะในส่วนเรื่องของ Storage นะครับผมตัว เจ็ด ธรรมดาเนี่ยจะมาพร้อมกับแรมทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันคือ แปด สิบสอง และ สิบหก กิกะไบต์ เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ และ ROM อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เป็นแบบ UFS สี่จุดศูนย์ แต่ตัว Ultimate นั้นจะมีอยู่แค่ขนาดเดียวครับ ก็คือ RAM สิบหก ROM ห้าร้อยสิบสอง ในส่วนเรื่องของกล้องหลังนะครับ จะมาพร้อมกับเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล f stop หนึ่งจุดเก้า ใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก Ultra Wide สิบสาม ล้านพิกเซล f-stop สองจุดสอง มีมุมกว้างในการถ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ องศา ตัว macro อีก ห้า ล้านพิกเซล f-stop สองจุดสี่ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ในส่วนเรื่องของระบบเสียงครับผมจะมาพร้อมกับ Symmetrical Dual Front Facing Speakers นั่นเองครับที่เป็นระบบลำโพงคู่แปะอยู่ที่ด้านหน้าครับเพื่อให้ได้รับเสียงที่เต็มที่มากยิ่งขึ้นครับไม่ต้องกลัวนิ้วมาเบียดนิ้วมาบังในเรื่องของรูลำโพงเลย มาพร้อมกับระบบ Direct Sound แล้วก็ Hi-Res Audio ทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Wireless ครับในส่วนของแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ก็มีมาให้ด้วยครับผมรองรับในส่วนของ Snapdragon Sound Qualcomm aptX Adaptive แล้วก็ Lossless Audio ในส่วนระบบการเชื่อมต่อครับก็จะมี ห้าจี Wi-Fi หก อี แล้วก็รองรับ Wi-Fi เจ็ด ด้วย Bluetooth ห้าจุดสาม จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี พอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น ยู เอส บี Type C ที่มีมาให้ สอง พอร์ตด้วยกันครับ คือพอร์ตหนึ่งไว้สำหรับการชาร์จแบตกับอีกพอร์ตหนึ่งไว้สำหรับติดตั้ง Aero Active Cooler และเสียบแบบ Bypass Charging นั่นเองครับ หรือคือการเสียบไฟแบบ ดี ซี ตรงเข้าไปที่ตัวเครื่องเป็นไฟเลี้ยงนั่นเองฮะเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่ครับไม่ต้องมาชาร์จไปเล่นไปนั่นเองฮะแล้วก็ระบบการสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ที่ใต้หน้าจอนั่นเอง พร้อมกับมีการรองรับการกันน้ำระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ มาให้ด้วย มี Air Trigger ที่เป็นปุ่มการกดปุ่ม แอล อาร์ มาให้ที่ตัวเฟรมด้านข้างของตัวเครื่องให้ด้วยครับ โดยตัว Active Cooler เนี่ยก็จะมีตัว Trigger มาแปะให้ที่ด้านหลังด้วยนั่นเองนะฮะ ในส่วนของแบตเตอรี่ครับให้ความจุเนี่ยมาอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ด้วยกัน รองรับ Fast Charge อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ รองรับ Quick Charge ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ พี ดี Charge ตัวสีที่วางจำหน่ายครับ ตัว เจ็ด ธรรมดาจะมาพร้อมกัน สอง สีด้วยกันคือ Storm White และ Phantom Black ส่วนตัว เจ็ด Ultimate นั้นจะมาแค่สีเดียวก็คือ Storm White นั่นเองครับ ในส่วนเรื่องของราคาครับผม ในส่วน ROG เจ็ด นั้นนะครับ ราคาของทางฝั่งยุโรปนั้นจะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันคือ RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ตัว RAM สิบหก ROM ห้าร้อยสิบสอง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท ในราคาของอินเดียครับมีอยู่รุ่นเดียวคือ RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ในส่วนของราคาที่จีนครับมีทั้งหมด สาม ราคาด้วยกันคือ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อย บาท รุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท รุ่น RAM สิบหก ROM ห้าร้อยสิบสอง ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับตัว เจ็ด Ultimate ครับ ในราคาของทางฝั่งยุโรปนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคาอินเดียจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ราคาที่จีนจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท โดยในจีนนั้นจะใช้ชื่อว่า ROG Phone เจ็ด Pro นั่นเองครับ และที่สำคัญนะทั้ง สอง รุ่นนี้ทั้ง เจ็ด ธรรมดาและ เจ็ด Ultimate นั้นก็ผ่านกสทช ในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้เจ้ารุ่นนี้มาเป็นเจ้าของ เราติดตามผ่านแฟนเพจ ROG Thailand ได้เลยครับผม